การทำไข่เค็มใบเตยของบ้านโนนสมบูรณ์เป็นการถนอมอาหารชนิดหนึ่ง มีส่วนประกอบดังนี้ ไข่เป็ด เกลือเม็ด ดินสอพองแบบผง และใบเตย ขั้นตอนการทำ 1. หั่นใบเตยเป็นชิ้นเล็กๆ ขั้นตอนการทำ 1. หั่นใบเตยเป็นชิ้นเล็กๆ 3. นำใบเตยที่ปั่นแล้วไปกรองเพื่อเอากากใบเตย 4. นำกากใบเตย ดินสอพองแบบผง เกลือเม็ด มาคลุกให้เข้ากัน และเติมน้ำทีละนิดระหว่างคลุก เพื่อให้ส่วนผสมเริ่มเหนียวพอปั้นได้ 5. เมื่อส่วนผสมเหนียวพอปั้นได้แล้ว ให้นำไข่เป็ดมาห่อ กะขนาดให้พอดีกับไข่ ไม่หนาและไม่บางเกินไป จากนั้นนำมาคลุกกับกากใบเตยอีกครั้ง 6. นำไข่ไปแรปกับพลาสติกแรปอาหาร เพื่อไม่ให้ส่วนผสมหลุดออก 7. นำไข่ไปใส่ในบรรจุภัณฑ์และปิดฝากล่องให้เรียบร้อย 8. เขียนวันที่ทำไว้บนกล่อง 3-5 วัน นำไปทอดไข่ดาวได้ 7 วันสำหรับนำไปต้ม
ไข่เค็มใบเตยสูตรของโนนสมบูรณ์ มีความสดอร่อย และถูกสุขอนามัย เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย นอกจากนั้นก็ยังได้รักษาไว้ซึ่ง ภูมิปัญญาด้านการถนอมอาหาร ให้คงอยู่กับชุมชนอีกด้วย ขอขอบคุณคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ที่ได้พัฒนาหลักสูตรชุมชนระยะสั้นนี้ขึ้นมา ขอบคุณมากครับ